เขาก็เชื่อว่ามันมาจากขวาผ้า ถึงขวาผ้ามันมีจ้ามเบกติดปูเหลานะครับอันนี้นะคือนึ่งก็จะขวากล้วย ขวากล้วยแล้วก็ขวาน้ำโรนนะครับแล้วก็ขวาอินนะขวากล้วยนี่พอป้ามาตึงปุ๊บต้นไม้มันจะเป็นกล้วยลุกขึ้นมาอ่านะครับ
หวัดดีครับทุกคนคติความเชื่อของคนไทยเรานะตั้งแต่โบราณกาลมาแล้วนะเชื่อว่าขวานฟ้าเนี่ยมาจากปรากฏการณ์ที่ฟ้าผ่านะครับนะมีอานุภาพมากถ้านำไปแช่น้ำมนต์จะทำให้น้ำมนต์คลั่งขึ้นแก่สิ่งชั่วร้ายนั่นคือเป็นของคลั่งศักดิ์สิทธิ์ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วหรือว่าทางโบราณคดีนะเชื่อว่าขวานฟ้าหรือว่าเขาเรียกว่าหินขัดขวานหินขัดนะเป็นอาวุธของคนเหล็กยุคก่อนประวัติศาสตร์นะเหล็กสี่พันปีมาแล้วก็จะใช้ทำเป็นเครื่องมือการเกษตรใช้เป็นข้องมีคมนะเป็นหินขัดทั้งนี้ทั้งนั้นนะเป็นข้องที่โบราณก็แก่มากขวานฟ้าจึงเป็นตีซอกห้าข้องคนจอบข้องคลั่งนะขวานฟ้าที่พี่น้องจะได้ชมต่อไปนี้นะเป็นข้องตกทอดมาจากทวดเคว็ดคงแก้วนะลูกหลานได้เก็บไว้เป็นขวานฟ้าที่เชื่อว่ามีความคลั่งศักดิ์สิทธิ์นะติดตามรับชมเลยครับ
หินขวานฟ้าจะได้จากขวากล้วยจะออกที่ดำๆหรือว่าที่น้ำตาลหรือว่าที่เค็มหรือที่มันกล้วยกินนั่นครับ อันนี้อินก็เรียกขวากล้วยซึ่งตะกวาน้ำโรนั้นหินที่ลงมาป้านครับมันจะเป็นลักษณะที่เก้า มันกวาน้ำโรนหินที่ได้ครับออกเป็นที่เก้าก็ออกป้าจากกวาน้ำโรน นี่แต่ว่าเป็น กวาอินนั่นแต่พอป้าต้อง ก็มาก็มากวาน้ำโรนนี่คือพอป้าปุ๊บมันไม่เกิดไฟนะครับไม่เกิดไฟมาแม่แต่มาใหญ่เอี้ยวตายบนต้นน้ำร้อนลวกอันก็เรียกว่าน้ำร้อนแต่กว่าหินบอกป้าถึงแต่ก็หลังเป็นร่องปูเป็นร่องร่ำเรียงนะครับไม่มีกล้วยไม่ไม่เป็นประกายได้แต่ว่าคือมันถึงว่าปกว่าใต้กว่าลงบุ้มก็เอกเป็นร่องเทกันเดี๋ยวกว่าหินอาจจะได้โบหินมาหินกวนกว่า อ่าเนี่ยครับตึงแต่นี่หม้อบานเราหม้อผืนบานนั่นครับหม้อผืนบานเขาจะเอาของพวกเนี้ยมาทำน้ำมนต์ แล้วก็มีความเชื่อว่ากำจัดพวกปีศาจกำจัดเรื่องอุบาทจังไรแกเป็นดินได้ไหมนะครับทีนี้หม้อผืนบานถ้าเป็นหม้อบานเราและหม้อปากตายจะไม่มีหม้อไหนที่ไม่ใช่ยินกวนกว่าในการทำน้ำมนต์ อ่าเนี่ยครับตุกหม้อต้องมียินกวนกว่าแม่กระตังโดราอ่าก็ต้องอ่านใช้ยินกวนกว่านี่นะครับมาทำเป็นเครื่องประกอบน้ำมนต์จากเครื่องประกอบ
เขาจะแช่ในขันน้ำมนต์
เจในขั้นน้ำมนต์ครับนั่นครับเพื่อจะเอาฤทธิ์เอาพุทธคุณเรื่องเอาอิทธิคุณของเขานะครับมาช่วยในเรื่องของการกำจัดเรื่องของอาถรรพ์ต่างไร่ต่างปวงไอ้เหมือนกับกวากวาดลงมาบางคนมันจะมีคาถาและพุทธังปัจจกาตโดยใจกว่ากวาดอากาศไปโดยประกาศานี่เทียนอันนี้หินกว้านกว่าเลยครับนี่ไม่กว้านกว่านะเตเด็กเด็กก็ไว้ตำน้ำมุนโบโม่โม่ปืนบานตำน้ำมุนอันนี้อันนี้ซิ่วกว่า ซิ่วกับกว้านไม่เหมือนกันอันนี้กว้าน
อ๋อนี่ของฟ้านี่มีมีซิ่วด้วย
มีซิ่วกว่าต้นกว่าตั้งกว่าครับ
นี่ขวานฟ้าไหมนี่
กินขวานฟ้าครับนี่ครับ เนี่ยอันนี้อันนี้ยัยผมว่าน่าจะไม่เคยเห็นของอันนี้ยัย
ตึงนี้ขวานฟ้านี่หมอบ่าวก็ได้จากไหนนี่
ของตรวจก็เสียอันของตรวจเสียอันถึงกับผมก็เดี๋ยวได้ท่านน้ามามามั่งกันครับเดี๋ยวน่าจะท่านน้ามา